สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมในช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นก็ไม่รู้นะครับพอดีช่วงเช้ามีเรียนเนอะเราก็อัดตอนบ่ายกันนี่แหละนะครับโอเคตอนนี้ จากค่ำคืนเมื่อคืน ตอนนี้กลายเป็นว่าตรงนี้สว่างและใบไม้ร่วงไปหมดแล้ว ดูกันดีกว่าว่าใน3รูปนั้นมีอะไรสื่อถึงเราใช่หรือไร อือฮึ จริงๆผมควรจะไลฟ์ในคืนที่ผ่านมาใช่ไหม ว่า ผมพยายามที่จะไลฟ์เขาเรียกว่าอะไรนะ ไลฟ์เป็นอาทิตย์แต่ว่าไอ้นี่สุดท้ายผมก็ไม่ได้ไลฟ์นะครับเพราะว่าเราลงคลิปไปเอาเป็นว่าแล้วแต่อารมณ์แล้วกันนะ <laughs> แต่ว่าก็คือถ้าไม่มีอะไรลงจริงๆหรือตอนนั้นมันว่างผมจะไลฟ์ไปแหละโอเค ดูประตูได้ดูสิ อือฮึฉันยังทำอะไรตรงนี้ไม่ได้บางทีฉันควรจะเช็คที่อื่นก่อนอ๋อหันได้เหรอ ว่าทำไมตอนนั้นผมหันไม่ได้หรือผมคิดไปเอง ในห้องนั้น อือฮึก็ยังกลับไปดูไม่ได้ เบลอไปหมด ถ้ามันไม่มีอะไรผมก็จะดูรูปนั่นแหละ เนี่ยตรงเนี้ยยังอะไรไม่รู้ ลงสีได้แล้วนี่ ลงเลยดีไหม ตอนนี้มีเพลงครับ อันนี้มันม่วงหมดเลยมันใช่ม่วงหมดเลยไหมอะน่าจะใช่เนอะ เฮ้ยเราก็ลงได้ทุกสีหรือยังเฮ้ยเรามีม่วงมีขาวแล้ว โอเคลองลง อ๋อดูรูปยังไม่ได้โอเค งั้น ไปที่รูปจากทางซ้ายมือก่อนเลยแล้วกันนะครับผมรูปที่ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ กรอบรูปใช่ไหมเฟรมรูปเหมือนตั้งวาดบนเนินโนนหญ้าโนนหญ้าคืออะไรเนินอุ๊ย โอ้ ภาพแบบภาพสวยๆ อุ๊ย เดี๋ยวค้างเอ๊ะ โอ้ตัดฉากตั้งนานตกใจหมด ยังว่าเกมไม่เสถียรแต่อุ๊ยขยับไปหมดเลยย่า หันได้ แล้วเราหายไปแล้ว ฮึ อันนี้คือเรายืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อันนี้มีไอ้นี่ด้วยดูอันนี้ก่อนอุ๊ยโอ้โหชัดเลย ทั้งเพลงแล้วก็วิวแบบนี้ งั้นดูอันบนก่อน โอ้เนี่ย ฉันคือคนที่กำลังวาดรูปอยู่เหรอ นี่มันคือสองคน ที่ เนี่ยโอ้โห เนี่ย เป็นคนที่ฉันเคยรู้จักมากแต่ว่าเขา เมื่อกี้อ่านไม่ทันแต่หายไปไหนแล้วเหรอ ผมมาเป็นหน้าต่างสุบานต่อไป หน้าต่าง นี่ใช่ที่ที่ฉันคิดใช่ไหมเนี่ย ภาพมันน่ารักมากเลย นี่ในคาเฟ่ นี่มาร์คสเดน นี่ไง ฉันเคยทำงานอยู่ที่นี่นะ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะเจอกัน แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่ ก็มีบ้าง อันนี้ร้าน อือฮึ นี่เป็นที่ที่เราใช้หลบฝน เวลาผ่านไปเราก็ใช้เลขนี้เป็น password ไปเลย 1618 เนี่ยเหรอ อ๋อ โอ้ยผมไม่ต้องไม่รีบดูใช่ไหม นี่อันนี้มีหมวกฟาง แล้วก็อันนั้นน่าจะคาสเซ็ตเทป อันนี้คือทางที่เข้ามา ไหนดู นี่ไง เป็นเพลงที่เราเคยเล่น คาสเซ็ตสีขาวนี้ ฉันลืมไปได้ยังไงเนี่ย เทปสีขาว โอ้โห มาอีกประตู ทุ่งลาเวนเดอร์ ฉันจำวิวข้างนอกหน้าต่างนี่ได้ โอ้โห โคตรสวย โอ้โห ดูสิ ภาพมันสวยสวย ภาพแบบภาพ 2D อ่ะ ถ้าก็ไอ้อย่างนี้ใช่ไหมที่เขาเหมือนทำ 2D ให้เป็น 3D อ่ะ เพราะมันคือรอบด้านใช่ไหม เออเว้ย ผมลืมคิดเรื่องนี้ไปเลย แล้วก็มีแคมป์ปิกนิกด้วย เรามาคนเดียว ที่นี่ ทุกชั้นทุกช่วงเวลาที่ฉันอยู่ที่นี่ฉันวาดรูปตลอดเลย แล้วก็มีอันนี้เฟรมที่1นี่เป็นที่ที่เรา เขากับฉันวาดรูปด้วยกันบ่อยมาก ที่นี่เหรอ มีให้ติ๊กแค่2จุด แล้วก็กลายมาเป็นภาพนี้ เพ้นท์ให้เรียบร้อยเลยฮะ นี่เป็นสีที่สำคัญที่สุดเลย สีม่วง ผมยังไม่ได้สีม่วงหรอว่าลืมแล้วเนี่ย โทษ โอ้แล้วกลับมาที่ห้อง นี่คือสีของฉันเลย สีม่วงครับ ภาพสุดท้ายฉันยังวาดไม่เสร็จอีกเหรอ โอเคดูดีกว่าเนอะว่าเขาจะเล่าอะไร
Okay.
เราได้ทุกสีครบแล้วครับ เราลงสีขาวก่อน นี่ ขาวตรงนี้ ขาวตรงนี้ อือฮึ ฉันชอบมากที่ใช้เวลาร่วมกับเขาในการวาดรูปมันสร้างสรรค์ ที่ผมลืมอ่านข้างล่างไป ทีละช่อง
Aha.
อ้าว ทุกไมเพนบัตอ๋อมันลงอันตรงกลางก่อน เราจะได้ใช้เวลาร่วมกับเขาเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรานะ นั่นน่ะสิทำไม สรุปว่าเราคือแอมเบอร์ใช่ไหม ทำไมเราถึงลืมหรือว่า มันแล้วทำไมเขาถึงแก่ ลุงน่าจะเป็นคนในเนี่ยลุงน่าจะเป็นคนที่ชื่อแจ็คไม่ใช่แจ็คอะน่าจะเจอะไรสักอย่าง
Mhm.
อือฮึ มันเป็นสีม่วงคนละเฉดด้วย ม่วงชมพูปาดเข้าไป ปาดเข้าไป ต้องเก็บละเอียดนิดนึง ฟ้าบ อุ้ย โอ้โหมันย้อมไปหมด ฉันจำได้แล้วในวันนั้นเพลงนั้น ฉันชวนเข้ามาที่นี่ แล้วก็โชว์ภาพให้เขาดูก่อนที่ฉันจะไปนิวยอร์ก เสียงเคาะ ประตูอุ๊ย ขอดูรอบๆห้องก่อนนะก็ยังเป็นบ้านเราอยู่แหละแปลว่าเป็นเรื่องในอดีตเหรอ อันนี้คือไทม์ไลน์ในอดีตใช่ไหมมันก็ยังเป็นแจนอยู่วะ ดูรูปสิ ในที่สุดก็ วาดทุ่งลาเวนเดอร์เสร็จสักที คาสเซ็ตเทปดูไม่ได้ถึงจะทำให้มันใหญ่ไว้ก็ตามประตูเปิดแล้ว อันนี้ดูไม่ได้ เนี่ยภาพแมว แล้วก็ อันนี้คุ้นๆเอ๊ะภาพที่เรา paint นี่ ภาพที่เรา paint ตั้งแต่อันแรกเลย อันนี้อดีตเหรอหรือ โอเคช่างเถอะเราต้อง ออกไปข้างนอกใช่ไหมไม่ใช่นี่หว่ารับคน ทุกครั้งที่ฉันเปิดประตูฉันก็จะเห็นเขาฉันอดยิ้มไม่ได้เลย ขอโทษ เนี่ย เขาเป็นคู่กันน่ะอุ๊ยแล้วเรา ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่หรอก อือฮึเราคุยกันเรื่องงานแล้วเราก็ พูดคุยกันเรื่องความฝันเหมือนทุกที อืม อุ๊ยรอบนี้ไม่ใช่แค่ดูแต่เป็นการเข้าไป งานของฉันเป็นที่ยอมรับแล้ว ยินดีด้วย นี่ไงแจ็ค ผมเดามั่วๆแหละ แต่ก็ยังจะเดาถูกอีกเนาะ มันคือพู่กันอันนี้แหละครับ แต่ว่า คือมันจางใช่ไหมล่ะ เวลาผ่านไปนาน แปลว่าแจ็คคือ เอ้ย ไม่ใช่แจ็คให้ของขวัญเป็นพู่กันเนี่ยเหรอ chapter ที่6วิ9นาทีเองอะ9นาทีเองอะ ผมอยากรู้ต่อว่ะ ผมอยากรู้ต่อมากๆ ผมอยากรู้ต่อมากๆ9นาทีมันไม่หนำหรอกครับ เราจะแถมจนจบเลยแล้วกัน ชื่อเขา เนี่ยแหละ ตรงนี้แหละ เป็น J ที่เขียนกลับหลัง แล้วเราต้องเขียนกลับหลังคืนไหม A C ปกติมันหันไปทางไหนนะ C มันหันไปทาง ขวา แล้วเราต้องหันไปทางซ้าย C แล้วก็ K ชึบ ชึบ เบียวด้วย นี่ไง เล่นต่อเลยครับ
Wow.
โอ้ ข้างนอกนั่นจู่ๆก็เปลี่ยนไปเลย วิวข้างนอก ไม่ใช่ สภาพข้างนอก มันขาวแสงจ้าไปหมด ในงานศิลป์แจ็ค หืม อุ้ย หืม เอ๊ะหรือว่า อันนี้ผมต้องคลิกเพื่อไปต่อใช่ อันนี้มันมุมเหมือนกับว่าเราเป็นรูปภาพเลยเนาะ แล้วก็ต้องหูสีเขียวก็ โอ้ ได้เวลาโฟกัสเรื่องงานแล้ว แล้วเธอว่าไงล่ะแจ็ค อ๋อ โอ้ จบ แล้วแฮะ มันก็คือเรื่องราวอ่ะเนอะเรื่องราวของเขาเรียกว่ายังไงล่ะ มีเพลงด้วยโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ผมจะลองมาสรุปเรื่องราวก็แล้วกันเนอะว่าเกมนี้นะครับเกม Behind the Frame ได้เล่าอะไรให้เราฟังนะครับเอาตามที่ผมเข้าใจเนอะเกมนี้เป็นการเล่าเรื่องราวระหว่างคน2คนนะครับผมก็คือแอมเบอร์ที่เป็นผู้หญิงกับแจ็คที่เป็นผู้ชายเนอะจากทั้งสองคนที่เป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ยเวลาผ่านไปทำให้พวกเขาสนิทกันมากขึ้นนะเพราะมีงานอดิเรกในการวาดรูปเหมือนกันเราจะได้เห็นช่วงเวลาที่พวกเขาใช้ร่วมกันนะครับผ่าน3รูปที่ เรากดดูเมื่อกี้นี้เลยนะครับแล้วก็จากเพื่อนบ้านนะคงกลายเป็นเพื่อนสนิทแล้วก็กลายเป็นคนรักกันในที่สุดนะครับจนมีลูกด้วยกันด้วยพวกเขาทั้งสองคนคงจะรักกันจนแก่จนเฒ่านั่นแหละครับแต่ว่าดูเหมือนจะเป็นฝ่ายแจ็คที่มีปัญหาด้านสุขภาพนะครับเลยทำให้แจ็คไปก่อนอันนี้เอาที่ผมเข้าใจเนอะซึ่งผลงานของแจ็คทั้งหมดนะครับดูเหมือนว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ได้ขึ้นไปในงานจัดแสดงนะครับซึ่งงานชิ้นสุดท้ายที่เอาที่ผมเข้าใจเนี่ยงานชิ้นสุดท้ายน่าจะเป็นงานที่วาดแอมเบอร์ทำไมผมจะร้องไห้วะ <laughs> กูร้องไห้จริงจัง อะไรวะเนี่ยทำไมกูร้องไห้วะ เกมนี้แม่งได้ผล ผมอ่านรีวิวอยู่หรอกว่าเขาบอกว่าเขาเสียน้ำตากัน ผมไม่เสียตอนนั้นผมไปเสียตอนตัดอะไรวะเนี่ย ซึ่งตัวละครที่เราเล่นมาทั้งเกมเนี่ยนะครับที่เราหานู่นหานี่หาสีมาทั้งเกมเนี่ยก็คือแอมเบอร์ที่อยู่ในรูปนะครับแอมเบอร์สาวๆที่ยังอยู่ในรูปเป็นการเหมือนกับสื่อว่าความทรงจำของแจ็คทั้งหมดเนี่ย <laughs> โอ้ยตายเนี่ย มันมีเรื่องราวแล้วก็ประกอบออกมาเป็นรูปนี้นั่นเองนะครับไอ้เหี้ยกูร้องไห้จริงจัง โอเคผม cool down ตัวเองลงมาหน่อยแล้ว นะครับถ้าจะให้ผมให้คะแนนให้รีวิวเกมนี้เนี่ยผมจะให้ที่9ไปเลยนะครับ เนื่องด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างเนื้อทางภาพนะครับเพลงการเล่าเรื่องนะครับแล้วก็ story ที่เห็นเป็นเนื้อโดยแท้ว่าเอาผมน้ำตาแตกไปเลยนะครับเพราะว่า ไม่ใช่เพราะว่า เรียกว่าถ้าเราเล่นแบบเบาสมองเนี่ยมันก็จะเนอะเหมือนตอนที่ผมเล่นในคลิปไปอะไรนะผมไม่ได้รู้สึกอะไรมากแต่ตอนผมมานั่งวิเคราะห์เนี่ยไอตอนนั่งอัดเนี่ยผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าแต่มันกินใจผมมากเลยว่ะ แต่มาขนาดนี้ทำไมไม่เต็ม10ไปเลยล่ะผมจะหักคะแนนอยู่นิดนึงครับก็คือเกมนี้ใช้เวลาเล่นไม่ถึง2ชั่วโมงนั่นเองหมายความว่าไงเหรอ คือ2ชั่วโมงผมรู้สึกว่ามันเป็นเกณฑ์แบบว่าเราเล่นเกมใน Steam อย่างเงี้ยเนาะมันก็คือการที่แบบว่าเกณฑ์เราจะได้ไม่ต้องคืนเกมกับ Steam อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมองว่า อย่างน้อยเนี่ยมันน่าจะได้เล่นสัก2ชั่วโมงนะครับซึ่งเกมนี้ทำไม่ถึงแล้วก็เกือบถึงนะรู้สึกผมจะว่าเรื่องมันสั้นไปก็ไม่ได้หรือว่าเล่าเรื่องเร็วไปก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า คือ อันนี้คือต่อให้ผมเล่นเร็วหรือว่าเล่าเร็วแล้วเนี่ยผมยังอินได้ขนาดนี้นะผมว่านี่คือสิ่งที่ดีมากๆแล้วนะผมว่าการทำความสั้นยาวของ story ของเขาเนี่ยของเขาทำมาดีแล้วพอดีแล้ว ผมไม่เสียดายเงินสักบาทที่ผมลงให้กับเกมนี้เลยเว้ยซื้อเกมนี้มาผมไม่เสียดายเลยตอนแรกผมไม่ได้คิดอะไรมากนะพอทำมาคิดมากแล้ว เอาเป็นว่าก็ประมาณนั้นก็แล้วกันนะครับผมเท่าที่ผมจะสรุปและจับใจความมันได้เนอะ โอเค เกมต่อไปนะครับผม ถ้าไม่ใช่เกนชินก็จะเป็นเกมผี บอกไว้ก่อนเลยเกมผี อีกไม่กี่วันเนี่ยไม่กี่วัน2 วันเองเนี่ยท่านโชกุนจะมาแล้วนะผมเอาเป็นว่าเจอกันใหม่กันในเกมต่อไปนะครับผมสำหรับ part นี้เกมนี้ Behind the Frame สวัสดีครับ